ในเวลานั้น พระมหากษัตริย์ของอยุธยาก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าสามพระยา ท่าน ได้โปรดให้พระโอรสของท่านเองคือพระราเมศวร ไปปกครองเมืองพิษณุโลกแทนเจ้านายราชวงศ์พระร่วง นั่นถือว่าเป็นการอวสานของราชวงศ์พระร่วงสิ้นสุดลงเพียงนั้น ต่อไปนี้ พิษณุโลกไม่ใช่เมืองหลวงของราชวงศ์พระร่วงอีกต่อไป มีสถานะเป็นเพียงแค่ เมืองเมืองหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาเท่านั้น และเหตุการณ์ครั้งนั้นในพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐได้ระบุเอาไว้ว่า ครั้งนั้นเห็นน้ำพระเนตรพระพุทธเจ้าชินราชไหลตกมาเป็นโลหิตแปลตามตัวก็คือเลือดไหลออกจากตาท่านหรือน้ำตาไหลเป็นเลือด ทีเนี้ยมันก็มีการตีความของนักประวัติศาสตร์ว่าทำไมพระพุทธชินราช น้ำตาไหลเป็นเลือดล่ะ ตีความได้อย่างนี้ว่า พระเนี่ยอาจจะไม่ได้น้ำตาไหลจริงๆแต่เป็นการเขียนเชิงสัญญะเพราะอะไร พระพุทธชินราชก็เหมือนหัวใจองค์หนึ่งของราชวงศ์พระร่วง เมื่อสิ้นสายราชวงศ์พระร่วง เหมือนพิษณุโลกแห่งนี้ก็ต้องตกเป็นส่วนหนึ่งของ กรุงศรีอยุธยาหรืออาณาจักรอยุธยา ความรู้สึกของผู้คนความรู้สึกของเจ้านายในราชวงศ์เนี่ยน่าจะมีความเสียอกเสียใจมากแต่ใช้วิธีเขียนเป็นนัยยะไว้ว่าน้ำพระเนตรพระพุทธเจ้าชินราชก็คือพระพุทธชินราชเนี่ยแหละไหลตกออกมาเป็นโลหิตนั่นเอง